ดูเขามารองเท้าด้วยรองเท้าด้วยรองเท้าด้วยเร็ว
อุ้ย รองเท้า
เร็วดิรองเท้าเออขึ้นเตียง
มือตัวเอง กันแต่ ไอ้ดำ มึงมาทำไมห้องกู ห้องมึงอยู่โน่น
เข้าห้องผิดเลยเนี่ย ก็เราเข้าห้องน้ำดีกว่าปะ
เสียบรรยากาศเราเข้าห้องน้ำดีกว่า
แล้วเขาก็มาอีกดีโอ้เหียงวะ
เออ
ไอ้ทิวไฟ
เดี๋ยวไปมาได้ยังไงเนี่ย
สวัสดีครับมาพบกับประธานและก็พี่เอื้องนะครับวันนี้ เราอยู่ที่
สวิตเซอร์แลนด์นะคะเพราะว่าสังเกตจะมีดอกดาวเรืองนะคะ
เหรอ ดาวเรือง
ดาวเรือง
มึงคายมาก่อนค่อยพูด ลิ้นพันกันอยู่
ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่เขาภูทับเบิกนะครับผมไปเที่ยวไปชมบรรยากาศนะฮะไปดูวิว
ใช่ครับ
จริงๆแล้วยาวยาว
สวยๆ
อ่ากูบอกให้คายชานมาก่อน
จริงๆแล้วเราอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ
เออ
ตอนนี้ยังอยู่เลยอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
อยู่ในระหว่างการเดินทางยังไม่ถึงจุดหมาย
ใช่ครับผม
เลย
ต้องจอดพักก่อนเพราะว่าสุขภาพไม่ดีบางคนยังจะมากับเขาอีก
แล้ว
เออออดออดเอ็ดเอ็ดลูกก็โอยนั่งก็โอยต้องเลี้ยงหลานอยู่บ้านแล้ว
หมายถึง
เนาะ
หมายถึง
มึงนั่นแหละอีแก
ยังไม่รู้ตัวอีก
ยังไม่รู้ตัวอีกหัวเราะ กูด่ายังจะหัวเราะอีก
ยังสวยยังสาวก็เลยไม่รู้ว่าพาดพิงถึงใครอ่ะ
เออพาดพิงถึงใคร
เนี่ยเปรียบเสมือนดอกไม้
ไม่มีใครจะถ่อสังขารขึ้นมาแบบมึงน่ะ
สดใสตลอดเวลา
เหรอ
เปล่งปลั่ง
สวยใส
มีออร่า
เหรอกี่ปีแล้วอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
แปดปีครับ
โอ้ยังหวานอยู่เลยใช่ไหม
ใช่
ไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรไหม
ไม่ไม่เคย
ใช่บ้าเลยทนมาจนเจ็ดแปดปีนานขนาดนี้ก็บุญหัวแล้ว
แต่ตัวเองยังไม่เคยคิดจะนอกใจหรือไปไหนเลยนะ
จะไปได้ไงชื่อสมบัติทุกอย่างชื่อตัวเองหมดเลยอ่ะโอ้จะให้ไปไหนได้เกินไปหัวนะ
อ๋อ
แบบนี้ทำไมเขาก็รู้หมดดิ
อุ้ยลืมเขา
อืม
ไปเราปะไปชมบรรยากาศภูทับเบิกดีกว่านะครับผมไป
ไปเดินทางกันต่อครับผม ครับผมไป
ตุ้ย ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะความสูงไม่สูงเท่าไหร่นะคะยังอยู่ในระดับตีนเขาอยู่ตอนนี้อากาศก็เริ่มจะหนาวแล้วนะคะเนี่ยขนาดตีนเขายังหนาวขนาดนี้ถ้าขึ้นสูงบนยอดน่ะจะหนาวขนาดไหนเห็นทางรีสอร์ทเขาแจ้งมามาว่าสิบหกองศานะคะหนาวมากแล้วเนี่ยบรรยากาศข้างล่างสวยมากเลยค่ะทุกคน
ใครที่กำลังมาเที่ยวช่วงนี้นะครับก็เตรียมผ้าห่มเตรียมผ้าขนหนูนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็เสื้อกันหนาวนะครับมาด้วยเพราะว่าตอนเช้าหมอกเยอะแล้วก็หนาวมากนะครับสิบหกองศานี่ไม่ธรรมดานะฮะนี่ครับดูบรรยากาศสูงมาก
สวยงาม
อ่าอันนี้ยามแลงนะครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ห้องพักนะครับมากับประธานห้างแล้วก็บริการประธานห้างนะครับไอ้ตามนะครับไอ้อ้วนแล้วก็เมียประธานห้างนะครับผมอ่ามากันหลายคนเนาะ
ค่ะ ไม่ได้เตรียมเสื้อหนาวมา
เสียกันหนาวไม่ได้เอามานะครับหัวหน้าส่วนผมเอามาอยู่เกินไปหัวหน้าอ้วนอะ เอฟ ซี บ๊ายบาย ขนาดวันนี้ยังจำได้อยู่
เตรียมผัวมาคนเดียวก็พอ
อุ้ยเฮ้ยแค่นี้ก็อบอุ่นแล้ว
เพราะว่าใช
อื่ มอบอุ่นอบอุ่นอบอุ่น
อบอุ่นหวานเชียวนะ
ปะดูบรรยากาศข้างบนกัน ต่อ
Let's go
ครับผมตอนนี้เสี่ยตี๋
ครับ
เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเราก็คือภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์
ใช่ครับผม
ซึ่งเป็นบ้านเกิดเสี่ยตี๋เนาะ
ใช่ครับผมบ้านเกิด
เกิดที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้เกิดที่นี่ครับเกิดที่บ้าน
อ๋อ เกิดที่บ้าน
เออโรงพยาบาลโรงพยาบาลเกิดที่โรงพยาบาล
โอ้เกิดที่โรงพยาบาล
ครับเกิดที่โรงพยาบาลนะฮะ
อ๋อ
อะไรนะ
หนาวขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวก็คนเขาขี้หนาวอ่ะ
จะขี้หนาวได้ไงหนังหยาบหนังหนาขนาดนั้นไม่หนาวดอกเสี่ยตี๋ อ่ะยืนให้ดูได้ไหมยืนให้ดูได้ไหมอ๋อ นึกว่าสาวบางโพ
พอแล้ว
นะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆเนาะและความตลกโปกฮา
หาคนเดียวเถอะไม่หาด้วยหรอก
เออ วันนี้มีดาว
ครับ
TikTok มาด้วยใช่ไหมเสี่ยตี๋
ใช่ครับผม
ผมอยากดูอยากเห็นนานแล้ว
อ่า
รอลุ้นนะ
ชื่อน้อง
น้องทิว
อ๋อแล้วก็
กับน้องฝ้าย
ใช
อ่า
่
ซึ่งเขาเป็นลูกสาวคนแถวนี้แหละเขาจะมาไหว้แม่เขา
แหม
ครับผม
ว่าเขาเป็นลูกสาวตัวเองก็คงเป็นลุงเป็นตา
เออ
ไม่ต่างหรอกขนาดเจ้าของรีสอร์ทยังถามเลยพี่อายุเท่าไหร่ครับ
ที่นี่เราอยู่ที่รีสอร์ท
เดอะเซียร่านะครับ
ครับผมเดอะ
พี่จ่าหมายนะ
ใช่ครับชื่อจ่าไม้นะครับเป็น
ครับ
ใช่ติดต่อได้เลยนะครับ
นี่ ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับผมแล้วก็เพจข้างล่าง
เอาข้างล่างนี้นี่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 
ตามเบอร์โทรนี้
ข้างล่างไหนอ่ะ
นี่นี่ข้างล่างนี่
ใส่มึงไหนก็ได้นะมึงจะใส่จะเป็นอย่างเดียวนี่ ครับผมอาอาถ่ายต่อ หรือจะทักไปที่แฟนเพจพี่จ่าหมายนะครับก็คือเดอะเซียร่ารีสอร์ทเหมือนกันนะครับผม
ใช่ครับผม
เพราะว่าต้องจองก่อนเนาะเสี่ยตี๋จองล่วงหน้า
ใช่
จองล่วงหน้านะครับไม่งั้นห้องเต็ม
แต่ ทำไมถึงเต็มเพราะว่าพี่พี่จ่าหมายแกราคาถูกไง
อืมราคากันเองเนาะ
ราคากันเอง
แล้วก็บริการดีอ่า
กับข้าวอร่อยมันก็เลยคนก็เลยจองเต็มนะครับผมอย่างวันนี้ยังไม่ถึงหน้าหนาวแค่ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยสิบหกองศา
ใช่ ใช่ครับ
กำลังดีเลยนะ
แต่
ถ้าหน้าหนาวนี่หนาวหนาวคนแก่ขึ้นมาไม่ได้ห่อสังขารขึ้นมาไม่ได้นะครับแม่บอกแล้ว
ไม่เขากอดผัวก็หายแล
เอออู้เหยียบตีน้โอ้
ว
อ้าว
โอ้ เดี๋ยวมา ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่บนยอดเขาจุดสูงสุดนะฮะเราจะพากันไปชมวิวบรรยากาศภาพสูงๆสวยๆเนาะประธานห้างเนาะ
ครับผม
แต่ก่อนอื่นนะครับเราขอไปแวะกินข้าวจี่ก่อนนะครับนี่ร้านนี้ร้อนๆเลยนะฮะนี่ ฮะ
เขามีใจให้อ่ะ
เหรอเฮ้ย หวานเจี๊ยบแต่เช้าเลย
อุ้ยกินใจ
กันหนุงกันหนิง
อ่ะ
กันหนุงกันหนิงไม่ดูไว
อ่ะ คนก็มีความรักวัยไหนเขาก็รักกันได้ไม่เหมือนคนบางคนแหละ
มึงจ่ายตังค์มึงจะมากระดุงกระดิ่งอะไร
ไอ้บ้าคนถ่ายคลิปอยู่โอ้
ไม่เมื่อกี้นี้ผม เห็นพ่อค้าขายหมาก กลัวแกกลับก่อนไงเป็นห่วง
อ๋อ ออกเลยรีบเหรอ
ข้างบนมันหายากนะ
อ๋อ
พกตังมาหรือเปล่า มาซื้อมงซื้อหมากให้เขาอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องพกรู้นี่นะ
เซ็นนะ
เซ็นอย่างเดียว นี่ก็รออยู่นั่นเนี่ย
ครับผม
ไม่ผมเชิงเงอหาน้องทิว
อ๋อน้องทิวยังมาไม่ถึงเนอะอ๋อครับผมกำลังมากำลังมานะฮะ
น้องทิวกับน้องฝ้ายกำลังมา
บรรยากาศสวยมากเลยนะคะ
เนี่ยครับนี่ให้ดูบรรยากาศนะ อุ้ยตัวเองห้องพักเราสวยมากเลยอะเดอะเซียร่ารีสอร์ทโอ้บรรยากาศสวยมากเพราะตัวเองเราไปดูข้างในดีกว่าเนาะไปไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่า โอ
อุ้ย
้
ดูข้างบนสิ สวยอะมองเห็นวิวสวยมากเลยอะ
วิวสวยมากเลยอะตัวเอง ป๊าด
อยากอยู่ที่นี่นานๆจังเลยอะ
ตัวเองมีอากุชิด้วยเอ้าไอ้ตังโอ้ยมาได้ไงเนี่ย
มันนอนอืดอะไรตรงนี้เนี่ย
อันนี้มันห้องพี่ออกไป
โอ้
โอ้ยังวะ
โหเสียบรรยากาศหมดเลยอะกะจะมานอนเล่นกันหน่อยปะเข้าในห้องก็ได้ปะ
ขึ้นไปนู่นนะ มาจุกีกันสองคนหน่อยปะ เข้าในห้องเข้าเข้าในห้องดีกว่าเออห้องเขา
อุ้ย ดูห้องสิ สวยมากเตียงใหญ่มากเราไปลองเตียงกันดีกว่ามันนุ่มไหม
ไปไป ลองเตียงลองเตียงเลยเร็วๆเข้ามาถอดรองเท้าด้วยรองเท้าด้วยรองเท้าด้วยเร็วๆเร็วๆดิรองเท้าเออขึ้นเตียง
อุ้ย รองเท้า ดูตัวเอง กันกันดีกว่า ไอ้ดำ มึงมาทำไมห้องกู ห้องมึงอยู่นู่น
เข้าห้องผิดเลยเนี่ย
ขึ้นไปหัวหน้า
มึงออกไปเลยนะ
โอ้ ไปเลยหัวหน้า
คนจะกระหนุ่งกระหนิ่งกันเสียบรรยากาศหมดเลยมึงอะ
กูกำลังจะได้เห็นของเหี่ยวมึง
ออกไปห้องผม
มึงไม่มีวาสนาหรอกมึงออกไปเลย
ปิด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  โอ้ยังวะปิดห้องด้วยครับปิดห้องด้วย
เอ
ตัวเอง
อ
ไปเราเข้าห้องน้ำดีกว่าปะเสียบรรยากาศ
เสียบรรยากาศเราเข้าห้องน้ำดีกว่า
แล้วเขาก็มาอีกอยู่ดีโอ้อย่างวะ
เออ
ไอ้ทิวไฟ
เดี๋ยวไปมาได้ยังไงเนี่ย
โอ
โอ้ยผมคิดว่าห้องผม
้ ไม่ใช่ห้องข้างๆนู้นจองไว้
โอ้
โอ้
ให้แล้ว
ยห้องมันสวยพี่
โอ้ยเกินไปหัวหน้า
ประธานห้างพามาใช่ไหมเนี่ยกลัวเขาสวีทกันหรือไงอิจฉา
กูอยากจะด่ามึงนะแต่กูไม่มีไมค์ติดคอเนี่ย
มึงก็ด่ามาเลยเนี่ยอ่ะกูยื่นไมค์ให้อ่ะ
เสียงไม่เข้า
กลัวเสียงไม่เข้า
มึงนี่แหละหลงหลงลืมลืมน่ะเดอะเซียร่าห้องสิบห้าของกูเองจองไว้น่ะ
ใครบอกของกูสิบห้าจอก่อน
เออ เออนี่กูกำลังโฆษณาให้เขาอยู่นี่
กูจองก่อนมึงสามนาที
เออกูย้ายห้องดีกว่า
กูจ่ายก็สามพันมึงจ่ายพันห้ามึงจะได้ได้ยังไงเออ
ต่อไปเราเปิดห้องเสียบรรยากาศอู้อย่างเนาะ
เออเสียบรรยากาศอย่ามาอีกนะ คลุมปอง
สำหรับทริปนี้นะครับ
สนุกมาก
เที่ยว ใช่ครับผมภูทับเบิกทริปนี้สุดยอดนะฮะอบอุ่นมากมากับหลายคนเลยนี่นะครับผมแล้วก็น้องทิวน้องฝ้ายประธานห้างแล้วก็ภรรยาหลวงนะครับ
ครับ
บรรยากาศดีมากที่นี่รีสอร์ทเดอะเซียร่านะครับต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับเจ้าของรีสอร์ทนี้ชื่อจ่าไม้นะครับแกชื่อจ่าไม้นะครับผมอบอุ่นมากนะครับดูแลดีมาก
จ่าไม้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 
คร
นี่คัรับจ่าไม้นะครับผม
บครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาสร้างความวุ่นวายและปั่นป่วนที่เดอะเซล่านะครับยินดีต้อนรับเสมอนะครับผม
ฮะ
เหมือนที่เตรียมไว้อะ
ปวนปันปวน
ปั่น ปั่นป่วนเยอะปะ
ปันปวน ฮะ
ถ้าถ้ามาภูทับเบิกไม่มาเดอะเซียร่าก็เหมือนมาไม่ถึงภูทับเบิกนะครับผมเพราะว่า
ใช่ครับผมเพราะว่าที่นี่
ประทับใจกับข้าวอร่อยอร่อยที่สุด
ใช่ครับ อ่า
ใช่สิมึงจะแตกอ่ะมึงชอบจะแตกอ่ะส่วนที่นอนอ่ะที่พัก
ก็ของฟรีกู
ส่วนที่นอนแบบเตียงนุ่มมากแล้วก็แบบ
มึงลองแล้วใช่ไหม
กูกำลังจะลองมึงแหละเข้ามาห้องกูกูไม่ได้ลองเลย ก็
ขอบคุณพี่หมายเนาะ
คร
ค่ะ
ครับผม
ับครับผมขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณยินดีต้อนรับเสมอนะครับยินดีครับยินดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับผม ฝากด้วยนะครับผมรีสอร์ทเดอะเซียร่าของจ่าไม้นะครับใครที่จะมานะครับผมก็สอบถามห้องพักล่วงหน้าเลยนะครับนี่ครับเบอร์โทรนะครับผมจองล่วงหน้า
ครับ
ลงยังไงมึงก็มองสิ
นี่นี่ไงนี่ไง
เออ
ปึ้ง <laughs> ไปครับผมขอบคุณมากคร
ครับขอบคุณครับพี่ขอับคุณครับผมยินดีครับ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 
บขอบคุณมากเลยครับจ่าไม้ครับสวัสดีครับ ไป
เรา